กินวนไป จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
พี่จ้าแม่นางไงจ้า
ป้าเจียง
ไก่เลยตะกล่อง
เดี๋ยวไปหางานกินก้อนครับพี่น้อง
คิดก่อนเอ้ย
กำลังอัน
นอนบ่
จัดที
เออ
เอิ้นยาเอิ้นยาใส่กล่อง
เอาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ากำลังจัดสถานที่พี่น้อง
เอิ้นเจียวเจ็บบ่ล่ะลูกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้หมูกระทะเด้พี่น้อง
อ่ะบ่าวป่วยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมเจียวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้ได้อพี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ
โอ้ยนะ
สวัสดีครับไปรุ่นครับพี่สามหน่อยมื้อนี้มือกล้อง
ตำปุ่นตำผีอยู่
สวัสดีครับผมนมไผ่สาวหน่อยครับ
เออมือกล้องแม่เป็นนี่เนาะ
สวัสดีครับผมมันจินที่สายบางหน่อยครับ
โอ้ยคักเว้ยสวัสดีคักเนาะ
เอิ้นพี่น้องมาหยัง
เฮ็ดหยังเกินไปหันไปนี่แท้
ไม่ไม่ บ้านมา มากินก็มาเกิดแม่
โอ้งานมันเกิด
ใจมันกัน
สามสิบห้าขวบเด้อพี่น้อง
โอ้สามสิบห้าขวบเต็ม เท่านี้มัน
สามสิบห้าขวบเต็ม เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกจ้า
มีกุ้งมีปลาหมึก
จ้าอยู่ในนี่ก็
แม่วันศิลป์เลี้ยงฉลอง วันคล้ายวันเกิดเนาะ
จ้า
เอฟซีก็ว่าโอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อเก่งๆเด้อแม่วันศิลป์หา หาปลาไหลหากบหาเขียดให้เบิ่งโดนๆเด้อที่ว่าจังซี่อยู่ดีมีแฮงเด้อถูกประมาณ
คำอวยพรล่ะ
ครับเอาจะได้มากินน้ำกันเด้อแฟนคลับสุหมองสุบ่ละครับมื้อนี้ วันคล้ายวันเกิดของแม่วันศิลป์ครับ
พี่น้อง แม่ตู้ได้หยังมาเลี้ยงบ่นี่ วันเกิดแม่วันศิลป์เราเลี้ยงโคกเลี้ยงโคกโคกกับแจมอ๋อน่าสิกับแจม <laughs> ย่าน้องย่าน้องมีกับแจม
มาลุ้นว่าแม่น้องไผ่สิดังติดหรือบ่ติดเนี่ย
มาเบิ่งพี่น้องแม่น้องไผสิดังบ่จะได้กินบ่เนาะชีวิตแม่ยายตู้บ่เนาะพี่น้อง
เตี้ยกันบ่มียี่ตู้ว่าเตี้ย
อันโดนเติบจะดังไฟมาเนี่ย บ่ต้องได้ติดอยู่พี่น้อง
เอามาลุ้นนับกันพี่น้อง
ตอนนี้แม่วันศิลป์กำลังหั่นปลาหมึก
ปลาหมึกจ้ะ
โอ้
ปูรุ่นตึกให้
ตึกอยู่สาหมตะกบเด้อนี่พี่น้องจีโอ้ยบอกถึงเงินเลยสิที โอ้มาเลี้ยงได้คือดีๆเนาะ เลี้ยงได้คือ
เลี้ยงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ
คือปลาเข็งปลาห้ยังเฮาจัง
ย
มันมันมันเลี้ยงบ่ได้ดอกวัยรุ่นมันน้ำบ่เข้ม
ซี่แหม หืม โอ้
คือน้ำทะเลอันนี้มันมาจาก
เอาเกียร์ไปใส่
เอาเกียร์เอาเกียร์ลงไปจัก
ทะเลเด้
สองสามถุงปุ๋ยก็ดีตัวเกียร์บักเม็ก
เข้มแน่อยู่เด้เนาะปูเนาะ
แม่น
อืมแต่มันก็สิบ่เข้มปานใดพี่น้อง
แต่ว่ากันบ่ว่าแม่นเนาะบางคนก็สิว่าโอ้ มื้อวานข้อยก็กินมื้อนี้ข้อยก็กินโอ้บ่อยากแล้วแม่ใหญ่ตู้บ่ได้ว่าเด้เนาะแต่ว่าโดนๆเราได้กินเทื่อนึงก็แซ่บเลยนี่
โอ้ย
อืม
แซ่บ
ก็สิไคกว่าแนวอื่นอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอาหารชั่วคราวเนาะของเรามันกินบ่แล้วคาบปานใด
แม่น แต่ว่าว่าได้กินหมูกระทะก็โอ้
ก็เกินเลือดแล้วแม่นบ่
สุดยอดแล้วเด้พี่น้อง
อืม โดนๆได้กินเทื่อนึงเอาจั่งใดก็มากินนำกันเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะครับขอบคุณหลายๆที่เบิ่งให้ติดตามให้ บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีครับผู้บ่สบายโอ้ยอย่าว่าอั่น เว้าแล้วเว้าอีกก็แม่ตู้ เล่าโทรมาบอกแม่วันศิลป์นี่เด้อบอกทีมงานนี่เด้อแม่อสมแม่น้องไผแม่น้องไอ้มื้อนี้ล่ะ เราว่าอั่นเล่าเบิ่งเล่าบ่สบายเนาะ
อืม
อือ จะได้ว่า ห้วยมีส่วนร่วมฮอดอัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะวัยรุ่นบ่นะว่าข้อยได้เซาญ้อนหมู่เจ้าก็ว่าได้ว่าซั่น
โอ้ยดีใจ
แม่นเลาเป็นโรคมะเร็งแหมบ่
เอาได้เป็นส่วนหนึ่ง เฮ็ดให้เพิ่น
จังว่า เพิ่นเบิ่ง
ดีขึ้นเนาะ
แม่นแต่กี้มีแต่เครียดเป็นแนวว่าเป็นโรคนี้ผู้ใดก็ผู้ใดเนาะ
แม่นอยู่
พอดีเลาได้เบิ่งแล้วเลาก็คลายเครียดแล้วเลาอารมณ์ดีขึ้นดี ขึ้นจั่งซี้ล่ะ ก็บางเที่ยเราก็บอกว่าเออ ผู้บ่สบายให้ช่วงให้เซาอยู่ดีมีแรงสู้ๆไปนำกันเด้อว่าซั่นเลาก็ ไปจั่งซั้นล่ะ
ต้องไปคุยว่า
แม่น
ตาบอดก็ให้เมินตาได้
อืม ย่างบ่ได้แล่นหันติ
ย่างบ่ได้ขอให้แล่นหัน
อืมแม่นบางเที่ยก็
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แล่นไปทางใดบ่
<laughs> เลียนไปท่านใดไปท่านมา
บ่เห็น
ทางนั้นนั่งถ่าโซโลเสลียอยู่พี่น้องเอาถ่าเขาเดียวบ่โดนบ่โดน
บ่เห็นสน
ก่อนที่อั่น กินหมูย่างหมูกระทะน้ำหมูก็นี่มีของฝากของต้อนครับของพ่อน้อยซอยเดิม
กินเนื้อย่าง
ของกฐินน้อยแอดมินตั้ม เอามาฝากมาต้อนครับ นี่
นั่นเปิดนั่นไว้ต่อ
อันนี้แม่นแม่นแม่นอันหยังก็บักแตงแคนตาลูปใหญ่
แรงขั้นกระดูกของน้อง
อ่าตัวพี่น้อง ของน้องหยังล่ะแม่ตู้ลืมชื่อ น้อง
อันอันนี้อันนี้อันอันนี้ของน้องอันแม่นน้องอ๋อม
ออมหรือหยังก็ ออม
นี่ของน้องอ๋อมอัน
อืม นี่ของเบ้าจอม
อันนี้ของอันน้องจอม
อืมอืม
อันสุกไปไปรุ่น
ตาลพระท่านตีไปเลยแม่ตู้นี่อีกสองสามมื้อมื้อสองมื้อ
แม่นว่าท่านสุกเอาบ่มบ่มไว้ก่อน
เพิ่นฝากเขาอ่อนๆมาให้พร้อมเด้พ่อน้อยซอยเดิมเด้นี่พี่น้อง พ่อน้อยซอยเดิมนี่ นี่ก็แม่นบักม่วงน้ำดอกไม้
นี่คือมันปลาพอหน่อย
ในนี่ก็แม่นปลาครับนี่ขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อน้อยแม่ปางพร้อมทีมงานล่ะเอามาฝากมาต้อน
มกมกแซ่บ
สู้ๆไปนำกันนี่ล่ะเฮาเนาะพ่อน้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อยขอบ
หาอยู่หากินครับ แม่นขอบคุณหลายๆที่
นี่ก็ของ
เอาหลายๆอย่างมาฝากมาต้อนเนาะ
ของอัน พ่อน้องจอมของน้องจอม
แม่น เอาจะได้ก็มากินนี่ย่างนำกันเด้อพ่อน้อยแม่ปางพร้อมทีมงานล่ะครับ ผุ่นกำลังส่วงซานส่วนซานกันทางผุ่น รอเบ้าปุ๋ยเบ้าปุ๋ยไปเอาหญ่ายงัวอยู่บ่นะจะน้อยก็มาดอก น้องวันศิลป์ไว้กินถ่าเลยเฮาว่าซั่น
น้องเนี่ย
ผู้ให้ควร ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ แต่ว่าแม่น้องไฟควบควรใส่อยู่ไว้ไว้อยู่ยังบ่ไปอยู่ควรก็ได้
มาเด้อพี่น้อง
แฟนคลับสุหมองสุบ่เราไม่ กินกินน้ำกัน วันคล้ายวันเกิดของแม่วันศิลป์ครับ
แม่วันศิลป์
เลี้ยงฉลองชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็ม
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญจ้ะ
โอ้ยเจ้าภาพจงเจริญ
ลำลำรวยๆเอาลูก
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าเตี้ย
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ผู้อวยพรก็ขอรางวัลที่สองก็พ่อดอกพ่อได้ไปน้ำกัน เตี้ยโอ้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ดีแห้งก็ดีแล้ว
หาแท่งไปไรมันมัน
มันหมานพายาไปเก็บเห็ด
เออ
พ่อเฮ็ดปวกแม่เด้อปีนี้
ลงมาพายาไปกิน
บัดว่าเตี้ย
พ่อเฮ็ดปวก
พายาไปเก็บเห็ด
น้องน้องทินเดี๋ยวจ้ะ
ไม่ตู้นั่งนี่ไม่ตู้
น้องน้องผู้ใดมาของได้นั่ง
เรียกได้เลย
โอ้ยเสด็จจานในซ่อนเอิ้น
เอิ้นเอาเด้อไปทางบริการทางคุณ
ไปบริการ
เอาเอาลูกนี่เลยอันนี้วางสั่น
ลูกลูกขัง
เด้แม่น้องไฟแม่เอาลูกมานะ ลูกเพิ่นวันยุดฟังกัน ทางหนึ่งอยู่
หลงลูกน้องไปกับลูกก็กันนะ
เอา อืม โอ้ กระทะกำลังเดือดแล้วพี่น้อง
เด้อพี่น้องแน่นานโดนโดนได้กินเทื่อนึง
อยู่ตรงอยู่ตะตรง
กินอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยบรรยากาศดีๆบรรยากาศเย็นๆมันว่า
เมี่ยงก็ไม่ได้เขาน้ำเพิ่น
แม่น ถือว่าสุดยอดเลยนี่
เอาปูเป็นประท่านนี่
บ่บ่เป็นหยังดอกปูบ่นั่นปานใด เดี๋ยวปูสิหาหม่องนั่งเลยไหม ให้เจ้าภาพนั่งก่อนจังอาศัยว่าจะได้นิ่งๆนะ อืม
เกียบเกียบ
นั่นน่ะกาแฟ
เสร็จปุ๊บ
สิกีบได้บ่ล่ะเนี่ย
พลิกไปพลิกมาอยู่นี่ที
สิรอดบ่
สิได้กินบ่ว่าติ
อยู่ดอกพี่น้อง
เบิบโอ้แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นไงน้องมันกินแซ่บบ่ปะละ ว่าคือไม่ได้ไม่ตะเกียบอัน
สีทอง
อันสีทองก็สีเงินอย่างดี
เงิน
เลดที่นั่น ปะทูแมงแล้วน้องไผทางนั่นเป็นเองไปได้มีตัว
ต้องแต่เงิน
พกมาเอง
พกมาเอง
เกียบพกมาเอง
โอ้มีตู้กินกุ้งตัวนี้กินอาหารทะเลตัวหมูนี่
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนนั่นล่ะ
นี่สว่าซั่นว่าซี่ว่าหันหลังใส่ตัวเนาะ แซ่บๆเหมือนกัน
กำลังอันจ่องใส่หมอ
กำลังพลิกงวกไปบัดนี้เอาคือหายแล้ววะเตี้ย
กำลังจ่องไปหมอ
น้องแน่เกิดห้วยน้องแน่กินยังคือเป็นสั่น ก๋วยเตี๋ยวติ
มาม่า
โอ้
กินเกาหลีไปเลย
บ่กินอาหารของแขกตัวนี้ไหม ไปเลยน้องไผบำบำตัวละแซ่บบ่
แซ่บครับ
อืมเอาล่ะซ้ำนี่แหละ <laughs> เอามาเด้อเป็นครับสมองสมบัติแล้วครับแซ่บๆกัน
ยาปลาหมึกนี่จังยำง่าย ไปไปกินน้ำใหญ่ได้บ่ล่ะ
เด้อจานเป่า ว่าสิมานั่งทางพี่เด้นี่
มันยังพี่
ฮะ
เจ้านี่ยังมา
บ่เตาทางนี้ก็ได้อยู่ มันยังมีวันนั่งสิแม่มันสิเรียนขายย่างดี
มีโตประท่านยังดี
ไม่ได้เกี่ยวไม้กันได้ไหมเลย
ประทานยังดี ท่านบ่นั่งดี
เอากลางไม่ใช่หนี
นั่งปั๊บเอ้ยหยุดลุกขึ้นลุกขึ้นนั่งไหมไม่นั่งโอ้ยนั่งดีแล้วเว้ยลุก โอ้ยนอตี โอ้ยมันบ่แม่นต้นไผ่ มันต้องเอียงเอียงเด้นี่ผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่เด้นี่
สั่นแล้ว
ผักใส่ของหน่อย
ตอนนั้นนี่ นี่
ผักใส่น้ำ
มันบ่มีมันมาสิมัน เด้อพี่น้อง ย้ำกันเด้อมื้อนี้ เป็นอาหารจากอาหารปูปูปลาปลาครบครบเฉียดใกล้ๆ เป็นเป็น อาหารรวมมิตร
เนื้อย่างจ้ะ
อาหารไม่เมี่ยงเลยพี่น้อง
เบ้าปุ๋ยกับดิวาจีนไม่โคน
มาปุ๋ยต่อไห่พะนะเอาเลยอ่ะ
แม่ปลาหมึกขอปลาหมึก
นี่แต่ปลาหมึกลูกมียาวลง
ที่หลัง
อยู่ทางล่างไหมลูก
เอาเขาหน้ามือ
วะเนี่ย เวิดยกหรอก แม่ง
เดี๋ยวหมูมากินใหม่
ยาหันถือ
มิตรซีรีพี่น้องเอ้ย
เด้อเป็นน้องเอ้ย ให้สู่หันข้างนี้
พี่น้องเบิ่งเลย
หันไปอยู่ เพราะว่านั่งนั่งอยู่พี่เราได้หันบ่ได้บัดนี้
อันนี้ปิ้นหนาใส่ทางพี่น้องทางฝุ่นยานทางพี่มันบ่ยังว่าติ
บ่ ที่เดียวว่ามันติดตั้งมาทางพุ่น
ไม่หันมาติดตั้ง
เนื้อนุ่มๆเนาะ
นี่ปลาหมึกปลาเอาเลย
แม่มันกินหมักเองบ่
นี่มือลีตัวนี้นะ
เนื้อนุ่ม
ใครถาม
เด้อพี่น้องเอ้ย
ร่วมมือ
ก็เล่นนุ่ม
แถมไข่แตกความนะพี่น้อง
มักมักเรา
ใครคือแตก
แต่ตัวละขี้รถไปซื้อมัน
ตอกมาพร้อม
ตัว
ตอกมาน้ำทาง
บ่มันตกรถตกหลุมติดน้องเนี่ย
บอก มันตีไหมมันตีกับอันนั้น
แค่รถ
เตานั่นไฟคือแห้งแล้วจ้ะ
เอาวะ
กินน้ำบ่ทัน
พริกจับบนดีแน่ตัวแว่นตัวแว่นหลุดเว้ย
น้ำซุป
กินน้ำกินน้ำซุปก่อน
ทำซุปมาตั้งไหน
กาแฟพอแล้วเสียงมันสิเบิด
มันจะไม่ได้ให้เขา
<laughs>
เป็นผู้เบาตัวเพิ่นน่ะ
แม่มาแสบเด้อพี่น้อง
เห็นเขาหยอกกันมวนๆกันคือเด็กไปหยอกของเขาอีลาบ่ไปดอก เจ้าของบ่มีแห้ง แน่จมเรียบน่ะ บ่ไปบ่ไปหนูบ่ไป
เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวเอา
เขาเป็นเบ้าเด่นน่ะ
มาลาคือบ่ตอนหมูขึ้นมาอย่าง
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ น้ำจิ้ม
นี่เด้อสุกแล้ว
ใส่ไงก็บ่อยู่เด้อพี่น้อง
มีสุกแล้ว ใบสุก ได้ไงกันไปธุระก่อนใบสุก
ใส่เลย
ว่าแม่น
ว่าลูกใส่คุย บ่คุยขึ้นนั่นมาก
แกตู้บ่มี
จงถ่ายไว้
จงไปทานแล้วล่ะพี่น้อง
จงไว้อยู่เด้อปัจจุบันโอ้ยขาดบ่คุยเนาะปัจจุบันจงไว้อยู่
ขาดบ่ได้ดอกมื้อนี้วันพิเศษ ของคนพิเศษบ้าปุ้ย
ต้องให้รางวัล
โอ้ย
ของคน
เพื่อนที่เล่าสิให้ข่อยเอง
ขึ้นบอกกันล่ำให้ฟังเหรอ
เดี๋ยว
มาโอ้
ขอล่ำขอล่ำ
ว่าสิในเบิ่งความ
ไอ้แจ็คว่าขอไปโดนตัวใดมา
วันนี้ก็ต้องล่ำ
ล่ำมวนบ่น้องเนี่ย
เด้อดีเด้อเด้อดีเด้อดีเด้อดีเด้อแทะแทะ
เพิ่นว่าซั่นนั่นน่ะ
เพ่งถนัดเนาะเพ่งถนัด
ว่าคุณเป็นรอดลูกแข็งสั่นล่ะ
โอ้ พี่น้องเห็นน้ำเยอะดิเบิ่งส่ง
ต้องยัดหนัก
มานี่ต้อง
ดีมีพออารมณ์
ต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
บางลามีพออารมณ์ดีมวนตัว พอลองพอ
เพิ่นพอขาดยาบ่
บ่เนาะพอ
ยาเหมือน
ยาเบิดบ่ ว่าจะได้พาไปอยู่ดอกมือไม่
ไปเอาหลายมือแล้ว
เบาพื้นบ่ได้เด้
เอาบ่อยู่บ่บ่ได้ยินดอกเพิ่นว่า
ดีไปที่มัน
มันสุก
มาลาแก้ได้บ่ล่ะ
แกได้
โอ้กุ้งผมสัตว์กาเมียมันใครมันเกิดเมียมันนี่
ว่างั้นก็บอกเต้น บันนี้บอกล่ำทั้งล่ำทั้งเต้น
ลำเป็นติ่น
เดี๋ยวหา
ติ่นต้องมานำกัน
นี่เด้เจอแล้ว
เต้นน้ำกันเบิดแล้วนะ
อืม
หมอว่าปุ้ยแม่ทั้งลำทั้งเต้นให้ลำก็เต้นกันมานำกันเนาะ
ลำหนึ่งมือเสริมเจ็บเลย
โอ้
เมาแล้ว
โอ้ยเมาหมูอย่างเงี้ย
เมาแล้วเนี่ยโต
หนังโฟกเมาแล้วโฟกพี่น้อง
ตัวยังได้นำโค้ง
เดี๋ยวยังใจดอก
น้ำโป๊ก น้ำโป๊กเป็นหยัง
กันยาว่าจับไปมันหล่ม
เล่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 
เป็นน้ำสั่น
นางโดนแหมนางโดนมันติดเป็นแต่คิ้วแหม
อาฟินแน่นอน
พักมาได้
เออมันติดกินแต่ผักพี่น้อง เป็นรถอุ่น
สุพักสุพัก
นี่ตัว
ตอนสี่
ยิ้มแล้วนางเป่าโมนางให้กำลังใจโมพี่น้อง
มันหันมันหนักท้องมันก็เลยเอ็น
ยิ้มแล้วได้ป่ะปุ้ย
จะมาให้ร่วมใจ
เพราะฉะนั้นเฮาเฮาให้ญาตูรับก่อนเดี๋ยว
เอาละนั่งเนี่ยนั่งเออนั่นแหละนั่ง
อิ่มก่อนเนี่ยรับก่อนหัวจะกินน้ำมูกอีกไม่ดอก
โอ้ยเป็นดีจังไดก็สิกลับขึ้นไปกินอีกแต่แต่ละบ่ปุ้ยเอ้ย
ผู้ดีมันก่อน
เพราะว่าล่ำบ่เป็นไอ้ตู่ล่ำบ่เป็น
สิดูว่าบ่ผู้ยิ่งหนึ่ง
แต่ว่าร้องสารพันเป็นอยู่ไปไปน้ำโมแหม
ยิ้มเราไปล่ำดอกมันบ่
อันร้องสารพันมันโมหลายเนาะโมลงมันก่อนเงียบลง
อาจจะลงลงโมเขาก็อิ่ม
โอ้ย
แล้วเขาลงหมดเลยแต่ปากมา
อาศัยโมเพิ่นเสียงดีแหม่ว่าปุ้ย อาศัยโมเพิ่นเสียงดี โมเพิ่นเสียงดีสิลงเนาะก็ลงงับน้ำหล่นแล้ว
อุ้มกันในจัง
ขอน้ำจิ้มเลย
เอา ญาบ่ได้
มวนเด้ มวนเด้บ่ปุ้ย
มวนแล้วผู้ล่ำแต่ผู้ฟังที่มันกดดัน
ว่าว่ามักแหมมันมวน
ผู้ร้องก็จะว่าได้ฮวนใช้เสียงอ๋ออ๋ออ๋อผู้แล้วผู้ฟังนี่จะว่าได้มุด
ร้องหลายๆคนมันมวนเด้ร้องสารพันนั่น
ผู้นั้นผู้นี้ลงใครอยู่
มันมันหลายคน แบบว่ามันบ่ได้ฟังแต่เสียงผู้เดียวจังซี่ล่ะ
แต่ผู้ฟังนี่เจ๊กินจนคุ้มหมดเลย
<laughs>
มันสิลงน้อย
หลอดหลอดนอหลอดนอที่
ของกระมวลกับผู้เดียวเลยเดี๋ยว
อันร้องร้องไปน้ำหมูเป็นอยู่แต่ว่าฮอนเสียงบ่เป็นไปยังรุ่น
มันก็จูดบังไฟเป็นก็จูดว่าจะไล่หาวะ
ยังวันยังเด็กอ่ะ
เลยรวยเลยลง
ยาฮอนยังไหน
โอ้ยแต่ฮอนลงคือหมอลำเพิ่นลำนั่นล่ะ
คิดจังสิ
ฮอนบ่เป็น
ฮอนในฟังกันนะ
เก็บความรู้สารพัด
บ่ได้เด้บ่ปุ้ยแม่นว่าคุ้มให้ร้องผู้เดียวก็ร้องบ่เป็น
เอา
จำบ่ได้
กันหลายคนจังบางเทีมันก็ต้องจำเนื้อหาเด้
อยู่ว่ามัน
อยู่เนี่ยมัน
เดี๋ยว
โอ้ยไปยังน้ำเพิ่นมันโอ้ยไว้น้ำ
ว่าผลไม้อยู่ได้หรอ
ลองไปยังไงยังมาเลียไปน้ำเปิ้นนั่นล่ะ
มันม่วนแหมมันได้ไปแล้วมันก็ม่วนได้
เสียงบ่ดีคือเพิ่นดอก
มวนกับมวนโพด ไปยี่สิบงานเราจำความว่ามันได้อยู่
บ่เดี๋ยวถ้าเสียงก็ลืมจำบ่ได้
กินตำหุ้งเส้น
ก็กินแต่ละกิน
กูดวงตัวเดียว
กินแกงสายบัว
ดูว่าจะ
แกงสายบัวตำบักหุ่ง
เดี๋ยวนี้บ่ได้กินดอก
บ่อยู่กับบาละ
แกงกบ
อยู่เสีย
บ่ได้ไปเพิ่นบ่จัดงานครับเพิ่นบ่จัดงาน
นี่เราไม่ตัวยังความจับความล่างหมูส่วนในหมูบอก ไปเตะเท่าได้ไปรุ่น เด้อพี่น้องเลยแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้แม่มากินสามสิบห้าขวบ
สามหาเมื่อสามสิบหยัง
สามสิบห้า
เอาหลายคนก็ให้หลายตัว
โอ้ยยาบอกผิดเด้อผู้ลางคนขอโทษเด้อจ้ะ
เอายามาตัวใด
ว่าสามหกปะนะ
เอา
ผู้ลางคน อ่ะเพิ่นถามแม่มันสินได้จักปีสามหาสามหกตียาบ่ว่า
แม่นปีหน้าก็สิได้สามสิบหกก็ไม่ถูก
มื้ออื่นนี่ก็สิสามสิบหกแล้วมันเนาะของแม่น้องไอ้ก็ก็ก็แม่ตู้ก็เขียนใส่สมุดไว้เด้แม่น้องไอ้บอกว่าจักปีบัดพ่อหันหลังให้ก็หลงค่ะ
เราไม่บอกอายุ ให้บอกขวบ
เออ
ว่าเฒ่าว่าเฒ่า
อีกสองปีถึงเงินเดือนต่อคนที่
บ้านของก็เริ่มเป็นสาวว่าได ข่อยลืมปีข่อยแม่ข่อยไป ข่อยไปถามเฒ่าเสกตัวอันข่อยยังรุ่น เฒ่าเฒ่าเฮาได้จักปีเอ้าจำปีเจ้าของบ่ได้ติเฒ่าบ่มันลืม
ยังไม่จำปีเจ้าของได้
ไม่ดอกจำว่าได้มีหมูอยู่
ว่าเจ้าของสี่สิบปะนะว่าเปิด
มีหมู่พ่อได้ไปถาม
อ่านมีเปื้อแล้วบ่มีมีหมูกับมีเปื้อแล้วสิว่าได้แล้วบัดนี้
ถาม
เราบอกว่าไงที่
แล้วก็ยกมือเด้
สัญลักษณ์
ยกเรื่องเสียแล้วหลงยกขึ้นยี่สิบนิ้ววางเลย
ยี่สิบปีก็จะว่า
ดีใจไงเนี่ย
เอาว่ายี่สิบปีติเฒ่าไปว่า
บ่แม่นมือแล้วว่าพ่อแล้วเราสินับของปืน
กินหมดลากิน
แซ่บหลาย
แซ่บพี่น้องมัน
แฟนครับเด่น
เนี่ย
ร้านแฟนครับ
อยู่ไหนอยู่ละเอียดอ่ะ
เราอยู่ตลาดแค่
เอฟซีไงตัวนี้กูว่าที่ เกียหน้าที่
เสียหน้า
เจดา น้องเอียงก่อนให้ปุ๋ย
น้องเป็ก
น้องเป็ก
กุ้งสดดีเลียวเนาะ
เป็นยังก็คือว่าเป็กที่บ้านเพราะมันเป็กเราดีกว่า
ว้าว
ใจดีดีไปสืบแล้วเราก็รถให้
รถตัวรถทีละห้าบาท
ไม่ต้องมาดาดิสิ
หลายก็นั่นก็รถอยู่พี่น้อง
ธรรมดาธรรมดา
แต่ว่าแม่นลาดหน่อย
ลูกน้องเพิ่นที่ไปส่งกันโรงแรมดีๆนะคือรุ่น
ที่คนนั้นน่ะ
เนี่ย เราอยากอยู่
หมู่ไปน้ำกันตัว
ไปกันนะ
ก็รู้แล้วมันได้บ่สุกมันสิกินของไง
เอาแล้วมีตู้นั่งกันเป่ากว้างให้พี่น้อง
กำลังกำกับ
ฝากขอบคุณพี่น้องเพิ่นได้ไหมตัว
บ่ให้เจ้าของมัน
โอ้โหวันเกิด
แม่นแม่นแม่มัน
เจ้าภาพ
แม่มันสิ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
จงเจริญนะ
เรานั่งเป่ากว้างเราเปิดอันเลย
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องที่อวยพรให้แม่น้องวันศิลป์จ้าให้พี่น้องแต่อยู่ดีมีแห้งคือกันล่ะเด้อพี่น้องอยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อจ้า
แซ่บ
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องนะพบกันใหม่ครับ
สวัสดี
ครับ
เจ้าของวันเกิดอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีความสุขเด้อสาธุ
ไปถือรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่วันศิลป์